สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตราคาน้องนกค่ะ นกที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือนกเลิฟเบิร์ดค่ะ ทั้งแบบมีขอบตาและไม่มีขอบตานะคะ กรณีที่เราต้องการจะเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดนะคะ ก็ต้องสังเกตให้ดีนะคะว่านกตัวไหนเป็นนกที่มีขอบตาและก็นกไม่มีขอบตาค่ะ ซึ่ง การเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเนี่ย ข้อควรระวังเลยนะคะ ก็คือเอานกที่มีขอบตานะคะ มาอยู่ในกรงเดียวกับนกที่ไม่มีขอบตานะคะ อย่าง กรณีนี้นะคะ แม่ค้าก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดเราเอานกเลิฟเบิร์ดที่มีขอบตาแล้วก็ไม่มีขอบตามาอยู่ในกรงเดียวกัน ก็อาจจะเกิดการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้นกที่เกิดขึ้นมาอาจจะเป็นนกที่เป็นนกกระเทยค่ะทุกคนไม่สามารถที่จะ แยกประเภทได้นะคะ ว่าเป็นนกเพศเมียหรือนกเพศผู้ ดังนั้นกรณีที่เราเอานกเลิฟเบิร์ดนะคะ มาจับคู่กันก็ต้องเช็คให้ดีค่ะว่าเป็นนกที่มีขอบตาเหมือนกันทั้งตัวผู้และตัวเมียหรือไม่ หรือคู่นั้นจะต้องเป็นนกไม่ขอบตาทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ ถ้าเราจับสลับกันมีขอบตากับไม่มีขอบตาเข้าคู่กันงานเข้าเลยนะคะทุกคน เพราะลูกนกที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นนกที่เป็นลักษณะเป็นนกกระเทยค่ะ ดังนั้นนกกระเทยเนี่ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นข้อควรหลีกเลี่ยง แล้วก็ข้อควรระวังในการเอานกเลิฟเบิร์ดที่มีขอบตา และก็นกที่ไม่มีขอบตามาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ และราคาของนกเลิฟเบิร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบตาหรือไม่มีขอบตาค่ะ ที่ร้านก็ขายในราคาตัวละ 800 บาทนะคะ ส่วนนกหงส์หยกนะคะ นกหงส์หยกที่ร้านปิรันย่าปาตู้นะคะ ตอนนี้ขายในราคาตัวละ 180 บาท ไม่ว่าจะเป็นลูกนกลงรัง หรือว่านกโตพร้อมทำ หรือว่านกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ซึ่งวิธีการสังเกตค่ะว่านกตัวไหนเป็นพ่อแม่พันธุ์ หรือว่านกตัวไหนที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตที่ จมูกนะคะ จมูกของน้องนกค่ะ ถ้าเป็นสีครีมนะคะ สีครีมเข้มๆ ก็คือนกตัวเมียค่ะ อย่างเช่นนกตัวเหลืองนะคะ สีเหลืองคู่นี้นะคะ เป็นนกตัวเมียทั้ง2ตัวนะคะ ส่วนนกตัวไหนที่มีจมูกเป็นสีฟ้าหรือสีม่วงเข้มนะคะ ก็จะเป็นนกตัวผู้ค่ะ ส่วนตัวไหนนะคะที่เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ก็เป็นลูกนกค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการสังเกตลูกนกก็สังเกตที่บริเวณหัวนกนะคะ แล้วก็จมูกน้องนกค่ะ เราก็จะสังเกตได้ว่านกตัวนั้นเป็นนกที่ยังไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ ก็อาจจะเป็นลูกนกที่มีอายุ ประมาณ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะคะ ซึ่งยังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ อย่างน้องนกกลุ่มนี้คือลูกนกนะคะทุกคน นี่คือลักษณะของลูกนกจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ สังเกตที่จมูกนก หรือสังเกตที่บริเวณหัวนก หรือแม้แต่ดูลักษณะทั่วๆไปนะคะ เราก็จะจำแนกได้ค่ะว่านกตัวไหนเป็นลูกนก ที่เพิ่งจะลงจากรังนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย นกหงส์หยกเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่า 6 เดือนนะคะ ถึงจะจับเข้าคู่กันเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ดังนั้นวิธีการสังเกตกรณีที่เพื่อนต้องการที่จะเลือกพ่อนกหรือว่าพ่อแม่พันธุ์นกนะคะ เอาไปผสมพันธุ์โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลารอนานเนี่ย เราก็ต้องสังเกตที่จมูกของน้องนกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเอาไปเลี้ยงเพื่อดูเล่นนะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกลูกนกลักษณะแบบนี้นะคะ เอาไปดูเล่นนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของคนซื้อนะคะ ว่าอยากจะได้นกที่พร้อมจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเอาไว้เลี้ยงดูเพื่อเอาไว้ดูเล่นนะคะ และข้อมูลที่เราได้จากร้านปิรันย่าปาตู้นะคะ ข้อมูลการ สั่งซื้อหรือว่าความต้องการคนนิยมนกนะคะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะนิยมนกหงส์หยกมากกว่านกเลิฟเบิร์ดนะคะ ปัจจัยก็น่าจะเกี่ยวกับ 1 เรื่องราคานะคะ เพราะว่าน้องนกหงส์หยกเนี่ยถ้าเป็นลูกนกนะคะ ก็จะราคา 180 บาท ถ้าเป็นนกเลิฟเบิร์ดก็ราคาเริ่มต้นที่ 750 บาท 850 บาทนะคะ ถ้าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็ตัวละ 900 อยู่ที่101ตัวละ 1,200 บาทนะคะ สำหรับนกเลิฟเบิร์ด สำหรับนกที่เป็น นกหงส์หยกนะคะ นกหงส์หยกเนี่ยนะคะ จากข้อมูล แม่ค้าบอกเราว่าขายดีแล้วก็ไม่พอขายนะคะ ช่วงนี้ นอกจาก เพื่อนจะสั่งซื้อนกหงส์หยกจำนวนมากนะคะ ก็ทำให้เราได้ข้อมูลว่าช่วงนี้นกหงส์หยกขาดตลาดนะคะ อย่างกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็ได้รับการจองเรียบร้อยนะคะ ไม่พอขายนะคะ ซึ่ง ที่ร้านฟาร์มสุขคาเฟ่นะคะ เขาก็สั่งจองนกจำนวน 20 ตัวค่ะ ซึ่งเจ้าของร้าน ตอนนี้นกก็ไม่พอที่จะ ส่งให้กับ ร้าน ฟาร์มสุข คาเฟ่นะคะ ที่เขาสั่งจองมานะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงที่นกหงส์หยกได้รับความนิยม แล้วก็กระแสดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตน้องนก แล้วก็มา เช็คราคาน้องนกหงส์หยก แล้วก็น้องนกเลิฟเบิร์ดนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ฟาร์มสุขคาเฟ่นะคะ ซึ่ง ฟาร์มแห่งนี้นะคะ ก็มีสัตว์เลี้ยงนานาชนิดนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ที่ร้านอาหารแห่งนี้ก็ต้องการนกหงส์หยก เอาไว้ให้ลูกค้าที่มาที่ร้านนะคะ ได้ชมนกหงส์หยกนะคะ ซึ่งจากข้อมูลตอนนี้กิกกี้เห็นมีแค่2ตัวที่ร้านนะคะ เขาต้องการเพิ่มอีก 20 ตัวนะคะ และคลิปต่อไปค่ะ เราก็จะพาทุกคนไปดูบ้านหลังใหม่ของน้องนกนะคะ มาดูกันค่ะว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยที่เขาเตรียมพร้อมที่จะให้น้องนกไปอยู่นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ